สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆ เอฟ ซี ทุกๆท่านนะคะ สวัสดีทั้ง เอฟ ซี เก่าแล้วก็ เอฟ ซี ใหม่เนาะ วันนี้ก็มาพบกับช่องสาวหวึ่งพารวยเช่นเคยนะคะ วันนี้แอดมีแนวทางฮานอยชุดโค้งสุดท้ายเนาะพี่น้องจ๋าชุดโค้งสุดท้ายงวดประจำวันที่ สิบสาม พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสอง อ่ะก่อนไปรับชมเรามาดูของวันที่ วันที่ สิบสอง กันก่อนนะคะพี่น้องจ๋า อ่ะดูผลตรงนี้แล้วกัน ขอโทษขออภัยเด้อพี่น้องจ๋า อ่ะ หน่วยเฉพาะกิจเนาะออก เจ็ดแปดสอง แปดสอง แอดหลุดไปนะคะพี่น้องจ๋า ส่วนล่างเนาะ ห้าศูนย์ มีใครได้ตัดไหมเนาะวันนี้แอด รีบก็ไม่ได้ขีดให้เนาะแล้วก็ไม่ได้กลับหัวให้ด้วยนะวันนี้ ถ้าใครตัดก็คงได้เนาะพี่น้องจ๋า ห้าศูนย์ศูนย์ห้า อ่ะพิเศษสองสามสามล่างศูนย์สามอันนี้แอดหลุดไปเลยนะคะ ปกติศูนย์ห้าหก ศูนย์หกห้าล่างสี่สี่ หกห้าห้าหกอันนี้ก็ไม่ได้กลับหัวให้อีกนะคะพี่น้องจ๋าดูรีบมากนะคะ แล้วก็ วี ไอ พี ศูนย์สองหกล่างศูนย์หก อ่ะวันนี้โค้งสุดท้ายหลุดนะคะพี่น้องจ๋าก็ต้องกราบขอโทษขออภัยพี่พี เอฟ ซี ด้วยเนาะ อ่ะยังไงก็ฝากเป็นกำลังแรงใจให้ต่อด้วยเนาะ ก่อนไปรับชมนะคะเราก็มาฟังคำเตือนกันก่อนนะคะ คำเตือนทางช่องเป็นเพียงสื่อกลางการนำเสนอแนวทางในการเสี่ยงโชค ไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิดเด็กต่ำกว่า สิบแปด ปีควรได้รับคำแนะนำจากผู้ปกครอง โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ แนวทางตัวเลขมีเข้ามีหลุดนะคะพี่น้องจ๋าปะปนกันไปเนาะ อ่ะมาดูตัวที่แอดเน้นนะคะว่าเน้นไปในตัวไหนกันบ้างนะคะว่าพี่ๆจะชอบหรือเปล่านะคะ อ่ะตัวเลขเกิดจากการคำนวณนะคะมีเข้าได้หลุดได้เนาะ อ่ะตัวที่แอดเน้นนะคะก็จะเป็นแปดหนึ่ง หนึ่งสี่ หนึ่งเก้า ชุดกันนะคะแปดสาม เจ็ดห้า เก้าแปด ห้าสาม นะคะ สำหรับชุดสามตัวเนาะ ห้าแปดหนึ่ง เก้าหนึ่งสี่ เจ็ดหนึ่งเก้า นะคะ อ่ะ ถ้าชื่นชอบเหมือนกันนะคะ ก็จดไว้แคปไว้นะคะ พี่น้องสานำไปเป็นแนวทาง นำไปพิจารณาดูก่อนเนาะ ถ้าชอบก็ค่อยตามนะคะ ถ้าไม่ชอบก็ปล่อยผ่านนะคะ อย่าลืมนะคะ หกกับเก้าตัวเดียวกันเนาะ อ่ะ ถ้าชื่นชอบก็กลับด้วยนะคะ พี่น้องจ๋า อ่ะ สุดท้ายนี้นะคะ แอดก็ขอให้พี่ๆ เอฟ ซี ทุกๆท่านนะคะ มีโชคมีลาภกันทุกๆคนเนาะ เงินทองไหลมาเทมา ขอให้สุขภาพร่างกายแข็งแรงกันทุกท่านนะคะ ไว้เจอกันคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ